อ่ะใจเย็นๆนะครับ Poppy Playtime Chapter ที่ 4 นะฮะอดใจรอนิดนึงคลิปหน้ามาแน่นอน ขอแวะมาเกมนี้ก่อน เมื่อคืนนะครับเราทดลององค์หญิงแห่งดวงอาทิตย์ไปนะฮะผมเจอว่า มีด่านอีกด่านหนึ่งที่ใช้ได้กำลังสงสัยตัวนี้พอดีเพราะว่าผมไปดูวิธีรวมตัวนี้มา เหมือนจะต้องใช้ตัวที่เป็น sniper นะครับคือผมเขาเหมือนกันเป็นผมยาวต้องใช้กล่องของขวัญหรือว่ารวงข้าวเท่านั้นในการสุ่มนะครับเพราะว่าไม่สามารถรวมได้เมื่อสุ่มมาเป็น sniper แล้วเราเอา Peashooter ไปรวมก็จะกลายเป็นตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้ sniper เนี่ยมี sniper ที่เป็นไฟด้วยนะฮะใช้พลิกได้แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นน้ำแข็งนะครับแยกกันเป็น Gatling ร่างพิเศษที่ยิงเยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะ มาลองเล่นดูก่อน โอ้อีกแล้วเหรอ <laughs> เมื่อวานก็ประมาณนี้อย่าบอกนะว่าเป็นด่านที่แบบเล่นไปเรื่อยๆอีกแล้วอ่ะ ไม่เอานะมันเยอะมากเลยอ่ะเนี่ยฮะใช้องค์หญิงแห่งดวงอาทิตย์ได้นะครับซึ่งเก่งมากๆ damage แรงแต่ปัญหาก็คือ cooldown นาน แล้วก็เลือดน้อย เราต้องใช้กล่องของขวัญหรือว่ารวงข้าวในการสุ่มให้เป็น sniper นะครับแล้วก็ใช้ Peashooter ไปรวมจะกลายเป็น Gatling ตัวนั้นใช้ Super Walnut ได้ไหม Super Walnut ได้แฮะ โอ้เหมือนเมื่อวานแน่เลยอะ <laughs> มาแล้วครับตัวนี้ใช่เลยครับเหมือนเมื่อวานเลยแบบนี้ ด่านแรกยังไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้มาอันนี้ช่วยได้ <laughs> ช่วยได้เยอะมาก จะว่าไปวางเพิ่มกับเติมเลือดเฮ้ยมาแล้ว โอ้ตัวเลียนแบบไม่มี หน้ากากเติมเลือดเปลี่ยนตัวแล้วครับเรียบร้อย มันไม่ดีตรงนี้นี่แหละเนี่ยฮะพอผ่านปุ๊บให้เลือก perk เหมือนกันเลยฮะ โอ้คือเป็นด่านที่เล่นไปเรื่อยๆ แต่ไม่ให้ตัวในด่านนั้นมาแฮะอ่ะไปเล่นด่านนี้ดีกว่าด่าน custom ก็ต้องสร้างเองก่อน องค์หญิงใช้ไม่ได้นะครับด่านนี้ อันแรกคือจำนวนดวงอาทิตย์นะฮะอันที่2คือจำนวน wave อันนี้คือการเลือกซอมบี้อันที่3ถ้าอยากให้ซอมบี้ตัวไหนมาก็ติ๊กให้เป็นสีแดงนะครับ เอ้าใช้ได้เหรอองค์หญิงเอ้าดีเลย องค์หญิงมา สุ่ม sniper ใช้กล่องขวัญนี่แหละ น้ำแข็งกับพริกเดี๋ยวขอเป็นอันนี้ด้วยละกัน obsidian อันนี้ ขอเป็น obsidian ด้วย องค์หญิงมาก่อน แล้วก็ สุ่มมาครับสุ่มมาจนกว่าจะเจอ sniper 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 โอ้ตัวนี้มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา sniper sniper เห็ดกับใจไป sniper มาแล้วครับ เอ้าตัวนี้มาเลยเหรอ Gatling มาเลย sniper ก็มาโอเค นี่ต้องดูผมนะฮะอันนี้คือตัวเก่าอันนี้คือตัวใหม่ Gatling มาอย่างนี้โคลนมาก่อนเลย นี่ก็จะได้เป็น Gatling มาอีกตัวหนึ่ง ที่เหลือออกก่อนครับ เดี๋ยว Gatling ใจเย็น อันนี้กั้นไว้ ขออันนี้ก่อน obsidian อันนี้โคลนมาอีกโคลนมาอีก องค์หญิงมา ได้มาอีกตัวหนึ่ง6 wave 6 wave องค์หญิงเก่งมาก อันนี้ขุดไปขุดไปขุดไปเกะกะเกะกะ เฮ้ยแล้ว Gatling ทำไมไม่ยิงเยอะๆล่ะ มันต้องยิงเยอะๆนะตัวนี้ ยิงแบบยิงรัวๆเลย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ยิงเยอะๆนะฮะ อันนี้มารวมกันโอเค obsidian มา โคลน obsidian หน่อย ตัวโคลนด่านนี้ cooldown เร็วแสดงว่าเขาตั้งค่าแต่ละด่านไม่เหมือนกันอีก เห็นไหมฮะ ตัวโคลนเร็วมากองค์หญิงก็เร็วมาก แสดงว่าด่านนั้นคือตั้งค่าให้ช้า <laughs> จะได้ยากขึ้น <laughs> เพื่ออะไรครับพี่ ก็ว่าอยู่ เอาล่ะ Gatling ผมยาวทำไมนายไม่ยิงเยอะๆทำไมไม่ยอมยิง อันนี้ออกไปเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ sniper ยิงแรงมาก ปุ้งเดียว ขอ obsidian เยอะๆก่อน wave ที่2แล้ว obsidian มา หรือว่าต้องอยู่ข้างหน้าใกล้ๆเกี่ยวไหม จริงๆยิงเยอะกว่านี้เยอะ หรือเป็นเพราะว่าซอมบี้น่าจะต้องเอาองค์หญิงออกนะฮะองค์หญิงคือช่วยเยอะ Obsidian ครบทุกช่องโอเค ทีนี้ เราโคลน sniper องค์หญิงออกไปสักตัวแล้วกัน นี่ต้องยิงแบบนี้ นี่แหละต้องยิงแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีร่างที่เป็นน้ำแข็ง ยิงเยอะแบบน้ำแข็ง แล้วก็ sniper นะฮะเราโคลนมา sniper นี่ sniper จะมี sniper ที่เป็นไฟนะครับ นี่ ยิงติดไฟแรงขึ้น นี่โอ้โหเมื่อกี้คือที่เล็งใช่ไหมนี่คือที่เล็งครับ เป็นดวงตาแล้วก็ยิง เดี๋ยวขอโคลน sniper อีกตัวหนึ่งก่อน sniper มาอีกตัวหนึ่งโคลนตัวนี้ ส่วน Gatling ผมยาวนะครับเราใช้ sniper รวมกับ Peashooter ก็จะกลายเป็นตัวนี้แค่นั้นเอง ถ้าเกิดกดอีกทีหนึ่งกลายเป็น sniper ไหมอ๋อโอเคครับสลับกันแค่นั้น ถ้าใส่ Peashooter เข้าไปก็กลายเป็น sniper แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ไม่ได้ โอเค โอเคตัวน้ำแข็งก็ไม่ได้ตัวไฟก็ไม่ได้คือสลับร่าง sniper ให้เป็น Gatling ผมยาวแค่นั้นเอาล่ะมา Sniper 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 Gatling sniper Gatling องค์หญิงออกไปเลยแล้วกัน ให้ sniper เขาเฉิดฉาย ให้ sniper เขาเฉิดฉายหน่อย ต้องโคลนอย่างเดียวเลยฮะ โคลนหรือสุ่มเท่านั้น โคลนหรือสุ่มเท่านั้นน้ำแข็งมาด้วยมา เนี่ยต้องมี obsidian อย่างนี้เนี่ยถึงจะเล่นด่านเมื่อวานผ่านนะครับแต่ว่ามันต้องเลือก perk ไง ต้องเลือก perk ให้ถูกว่าจะใช้ตัวไหนแล้ว <laughs> ผมอ่านไม่ออกเมื่อวาน นี่น้ำแข็งรัวๆเลย นี่ต้องยิงอย่างนี้ ถึงจะจุใจ รวมตัวนี้ก็ได้หรือว่าอย่างน้อยเจ้ามังกรก็ได้นะฮะ มังกรสีแดงมังกรเชอรี่ก็ยังพอกั้นได้อยู่ แต่เมื่อวานคือโอ้โหวอลนัทแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะขนาดตัวหน้ากากด้วยนะ แป๊บเดียวเลือดหมด สู้ยาก เดี๋ยวต้องไปดูมาใหม่คงต้องแปลทีละอันน่ะนั่งดูทีละอันว่าอันไหนคือตัวไหน ถึงจะดีนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเล่นใหม่ sniper ยิงแรงมาก ตัวใหญ่ล้มเลยอ่ะ ยิงแรงมาก sniper ไฟ เอาเลย sniper น้ำแข็งมีไหม ไม่มีนะฮะรวมไม่ได้ มีแค่ไฟ ถ้าน้ำแข็งก็ต้องเป็น Gatling เลือกเอา มีเชอรี่ด้วย ตัวใหญ่ตุ้มเดียวเห็นไหมฮะเกาะพังล้มเลยอ่ะ โอ้ อีกหนึ่ง wave มาเลย wave สุดท้ายตัวธงนี้ก็เลือดเยอะนะเหมือนเขาจะฮิวตัวเองได้ตัวนี้ ถ้าไม่รีบกำจัดคือจะฮิวตัวเองได้ รัวๆเลย Gatling ดีมาก โอเค ถ้าจะไปใช้ในด่านปกติก็คือต้องสุ่มให้ได้ความยากอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่าเก่งมากตัวนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Poppy Playtime